สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างไก่นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำคลิป ซ่อม Oppo นะครับอาการ เครื่องติดดับค้างโลโก้แบบนี้นะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นค่อนข้างเยอะเจอเยอะมากๆนะครับแล้วก็ลูกค้าจะเคาะมาถามในเพจหรือว่า LINE มาถามนะครับโทรเข้ามาถามเยอะจริงๆสำหรับรุ่นที่เป็นF9 นะครับ F7 ก็จะเจอแต่ว่าจะน้อยกว่า F9 นะครับ ตัวนี้เราเจอพร้อมกันนะครับเป็น2เครื่อง ก็เดี๋ยวเราจะทำคลิป1เครื่องนะครับเอาไว้ให้ลูกค้าดูว่า สาเหตุที่เกิดนะครับ ที่มันขึ้นโลโก้เปิดติดแล้วขึ้นโลโก้ค้างแบบนี้นะครับเกิดจากสาเหตุอะไร อันนี้ก็คือเราเจอ2ตัวแต่เราทำคลิปตัวเดียวนะครับนี่เดี๋ยวผมวางแยกไว้ก่อน ทีนี้นะครับคือจริงๆรุ่นนี้ ที่ร้านนะครับซ่อมไปเป็นหลัก10ตัวแล้วครับแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้ทำคลิปนะครับ สาเหตุที่เสียนะครับ มันจะเกิดจากเม็ดหน่วยความจำ ก็คือตัวนี้นะครับ ที่เป็นภาษาช่างก็จะเรียกว่า EMCP นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือ เม็ดหน่วยความจำนั่นเองนะครับ ก็คือหลักการซ่อมเราจะต้องเปลี่ยนชิปตัวนี้นะครับที่บอร์ดแล้วก็ลงโปรแกรมใหม่เขียน IMEI ใหม่เครื่องก็จะกลับมาใช้งานได้สาเหตุที่มันเสียนะครับก็เกิดจากเม็ดอาจจะถึงเวลานะครับเสื่อมสภาพเองแล้วก็ มีปัญหาทำให้ไม่สามารถรันโปรแกรมหรือว่า ติดตั้งข้อมูลลบข้อมูลเกี่ยวกับโปรแกรมต่างๆได้เลยทำให้มัน ขึ้นอาการติดดับแบบนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาแกะเครื่องนะครับแล้วก็มาดูวิธีซ่อมไปพร้อมๆกันเลยว่าเจอแบบนี้แล้วจะต้องซ่อมยังไงนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็แกะบอร์ดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีคลิปนี้นะครับเราจะไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการแกะตัวเครื่องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ใช้เวลาแล้วก็ยาวจนเกินไปผมก็ขออนุญาตข้ามขั้นตอนการแกะเครื่องไปนะครับ ทีนี้ไอ เม็ดหน่วยความจำที่อธิบายเมื่อตอนต้นคลิปนะครับที่เราจะเปลี่ยนมันก็คือ ชิปตัวนี้ครับตัวดำๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเม็ดหน่วยความจำที่ตัวเครื่องเราจะเห็นเป็น64 จิกนะครับ32 จิก16 จิก8 จิกอะไรแบบนี้ครับของแต่ละรุ่นก็คือชิปตัวนี้นี่เองนะครับ ของ OPPO F9 นะครับหน่วยความจำของเขานะครับ จากโรงงานมาเลยนะครับจะเป็น64 จิกเราก็จะใช้เม็ดที่เป็นตรงรุ่นนะครับ เป็นเบอร์ที่ใช้เบอร์เดียวกับจากโรงงานเลยก็คือจะเป็นชิป หน่วยความจำ64 จิกนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็คือจะต้องยกเม็ดนี้นะครับออกมา แล้วก็เอาไปใส่แก๊งตัวโปรแกรมนะครับ ดูดไฟล์ในส่วนของเรื่อง IMEI รหัสประจำตัวเครื่องไปใส่ในเม็ดใหม่ก่อนนะครับ ถึงจะเอาเม็ดใหม่เนี่ยกลับมาวางได้ ไม่งั้นเปลี่ยนไปเปิดติดก็จะไม่สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ โอเค แล้วเราก็จะมาทำการยก เม็ดหน่วยความจำกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับว่าขั้นตอนการยกมันจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมา ยก เม็ดหน่วยความจำกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวทองแดงนะครับ เพื่อที่จะระบายความร้อนนะครับ ไม่ให้สะสมที่บอร์ดเพื่อป้องกันอุปกรณ์อื่นๆนะครับ เสียหาย
ห้ามน้ำตาบ่ได้ ก็สิห้ามหัวใจเจ้าของ เมื่อสิทธิ์การครอบครองเป็นของเขา แต่เขา มา ต้องทำใจยอมรับ ว่าอาจฝืนมาชอบชะตา
เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ ยกนะครับเม็ดหน่วยความจำอันเดิมนะครับ ที่เสียหายออกมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ จะต้องนะครับ นำตัวชิปเนี่ย เอาไปดูด ในส่วนของเรื่อง ไฟล์สำคัญที่จะต้องใช้นะครับ เก็บไว้ก่อน แล้วก็เอาไปเขียนใส่เม็ดใหม่ แล้วก็นำเม็ดใหม่กลับมาวางนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็หลังจากที่เรานะครับได้ยกตัว เม็ดหน่วยความจำนะครับ เม็ดเก่าออกมาแล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะต้องเอาเม็ดนะครับ มาใส่ตัว แก๊งตัวนี้ ใส่เพื่อที่เราจะไปดูดเอาไฟล์นะครับ Serial IMEI ไฟล์สำคัญที่ตัวบอร์ดยังต้องใช้นะครับ จากเม็ดเดิมเอาไปใส่เม็ดใหม่นะครับ คือรุ่นนี้นะครับไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเม็ดได้เลยนะครับ จะต้องทำการดูดชุด IMEI นะครับ เป็นไฟล์สำคัญที่ตัวเครื่องจะต้องใช้เนี่ยจากเม็ดเก่าเอาไปใส่เม็ดใหม่ก่อนนะครับ เม็ดใหม่ถึงจะเอาไปวางแล้วสามารถใช้งานได้ โอเค เราก็จะใส่แก๊งตัวนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อกับคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะดูดไฟล์ออกมาแล้วก็ไปเขียนใส่เม็ดใหม่กัน โอเคครับ และนี่ก็เป็นขั้นตอนนะครับในการที่เราจะดูดตัวไฟล์ IMEI นะครับ จากเม็ดเก่า เราก็จะใช้โปรแกรมตัวนี้ อันดับแรกเราก็จะเช็ค เม็ดหน่วยความจำก่อน เนี่ยครับ ตัวเม็ดจะแจ้งนะครับว่าคือ ตัวโปรแกรมนะครับจะแจ้งว่าเม็ดเนี่ยมีปัญหานะครับ อันนี้จะเป็นเม็ดเดิม ทีนี้เราก็จะมาดูดไฟล์ สำคัญออกเก็บไว้ก่อนนะครับ โอเค เราก็สั่งให้ตัวโปรแกรมนะครับ เก็บไฟล์สำคัญที่เราจะต้องใช้ ตัวโปรแกรมก็จะ เก็บไฟล์ไปเรื่อยๆนะครับ ที่เราจะต้องใช้ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที ก็แล้วแต่ว่าจะช้าจะเร็วนะครับ ในแต่ละเม็ด โอเค เราก็จะปล่อยมัน เก็บไฟล์สำคัญให้เสร็จก่อน แล้วเราก็จะนำไปเขียนใส่ตัวเม็ดใหม่กันครับ ตอนนี้นะครับ ตัวโปรแกรมก็ทำการดูดไฟล์ที่เราจะต้องใช้นะครับ ที่เราสั่งไปเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมา เอาเม็ดเก่านะครับออก แล้วก็เอาเม็ดใหม่ วางเข้าไป พอวางเสร็จปุ๊บเราก็จะให้ตัวโปรแกรมนะครับ เช็คเม็ดก่อน เรียบร้อยนะครับก็คือเจอปกติตัวนี้เม็ดก็จะเป็น64จิกเมื่อกี้ตรงนี้นะครับที่มันแจ้งว่าเป็นตัวหนังสือสีแดงๆที่ว่าเม็ดมีปัญหานะครับอันนี้เม็ดใหม่ก็จะไม่แจ้งแล้วนะครับ ก็จะเป็นเม็ดของรุ่น F9 นะครับ ทีนี้เราก็จะสั่งให้มัน เขียนไฟล์ ที่เราจะต้องใช้นะครับลงไป เมื่อกี้เราเก็บไว้นะครับตัวโปรแกรมมันจะเก็บไว้ F9 ก็จะเป็นไฟล์นี้นะครับ ไฟล์ที่เราจะต้องใช้นะครับก็จะมี 1 2 3 4 5 6เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับ ก็คือชุดไฟล์ที่เราจะเขียนกลับไปเนี่ยคือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ IMEI ตัวเครื่องนะครับ 1 2 3 4 5 6โอเคเราก็จะสั่งให้มัน เขียนเลย โปรแกรมมันก็จะทำการเขียนนะครับไฟล์ที่เราดูจากเม็ดเก่า ใส่ไปที่เม็ดใหม่นะครับ โปรแกรมมันก็จะรันไปเรื่อยๆแบบนี้ โอเคนี่โปรแกรมก็แจ้งแล้วนะครับว่าเขียนไฟล์เสร็จแล้วเราก็จะเช็คเม็ด ก่อนที่จะไปวางอีกรอบหนึ่ง โอเคทีนี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะเอาเม็ดนะครับ ไปวางที่บอร์ดแล้วเราก็จะมาเปิด test กันว่า เปิดติดปกติ IMEI มาครบหรือเปล่านะครับ โอเคครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้ทำการ ดูดไฟล์สำคัญจากเม็ดเก่านะครับแล้วก็มาเขียนใส่เม็ดใหม่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเม็ดใหม่ที่เราเตรียมไว้เนี่ย มาวางคืนที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้เห็นเม็ดตอนขั้นตอนการวางนะครับ โอเค ก่อนวางนะครับ เราก็จะต้อง เล็งจุด mark นะครับ ที่บอร์ดเขาทำมาให้นะครับ ให้ตรงไม่งั้น ขาที่ใช้ยึดนะครับ อาจจะ ผิดตำแหน่งนะครับ อาจจะทำให้เครื่องเปิดไม่ติด โอเค ตอนนี้เราก็ วางเม็ดหน่วยความจำนะครับ กลับคืนที่เมนบอร์ดเรียบร้อย เดี๋ยวเรารอบอร์ดเย็นสักครู่แล้วเราก็จะไปประกอบใส่ตัว body นะครับ แล้วเปิด test กันครับผม
อืม
โอเคครับ ตอนนี้บอร์ดก็ เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ประกอบใส่ตัวหน้าจอนะครับ ใส่แบตเตอรี่เพื่อที่จะ test กันว่าตัวเครื่องเนี่ย เปิดติดหรือยังนะครับ โอเค ตอนนี้เครื่องก็เปิดติดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันว่า มันยังจะค้างโลโก้อยู่หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดไม่ค้างเนี่ย จะสามารถเข้าใช้งานหน้าปกติได้ไหม แล้วก็ IMEI ที่เราเขียนเข้าไปนะครับ มันจะมาครบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอตรวจเช็คกันอีกทีหลังเครื่องเปิดติดครับ โอเคครับ ตอนนี้เครื่องก็ไม่ค้างโลโก้แล้วนะครับ เปิดติดเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะ ทำการตั้งค่าให้มันนะครับ โอเค ก็เครื่องเปิดติดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ สิ่งที่สำคัญหลังจากเปิดติดนะครับ เราจะต้อง มาเช็คเลข IMEI ตัวเครื่องนะครับ ก็คือกดดอกจันนะครับ สี่เหลี่ยม 06 แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ มันก็จะโชว์ IMEI ขึ้นมาตรงนี้ ถ้า IMEI ตรงนี้ไม่มานะครับ เครื่องเปิดติดก็จริง แต่ว่าจะไม่สามารถใส่ซิมได้ โทรเข้าโทรออกได้นะครับ ก็คือที่เราทำการดูดไฟล์สำคัญจากเม็ดเก่านะครับ ก็คือชุดนี้เลย มันเป็นไฟล์ที่เกี่ยวเนื่องกับพวก IMEI ตัวนี้ครับ จะขาดไม่ได้ โอเค เท่ากับวันนี้ที่เรา เก็บไฟล์จากเม็ดเก่าเขียนเข้าเม็ดใหม่ก็สมบูรณ์นะครับ ทีนี้เราก็จะไปเช็คตัว หน่วยความจำนะครับ ว่า ของเดิมเนี่ย 64 จิกเนี่ยมาครบหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องจะแจ้งว่าพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ทั้งหมด 64 จิก ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ 64 จิกนะครับ แรม 6 จิก ก็ครบสมบูรณ์เหมือนเดิมครับ โอเค เท่ากับว่าขั้นตอนการซ่อมนะครับ Oppo อาการค้างโลโก้นะครับ ที่เป็นบ่อยมากๆในช่วงนี้ คือเรียกว่าเป็นโรคประจำตัวของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นบ่อยเป็นเยอะมากๆ ช่วงนี้คือมีงานซ่อมรุ่นนี้เข้ามาค่อนข้างจะเยอะเลย คลิปนี้ก็เอาไว้เป็นแนวทางการตัดสินใจซ่อมของลูกค้านะครับ ว่าวิธีการซ่อมเป็นยังไงซ่อมยากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ผมเองก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอในการซ่อมนะครับ OPPO F9 อาการค้างโลโก้นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ เพื่อนๆท่านใดต้องการส่งงานมาซ่อมนะครับ เจออยากจะซ่อมรุ่นนี้อาการนี้ก็ติดต่อมาที่ข้อมูลด้านล่างของคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง LINE ทั้ง Face หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับ โอเค ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ